เด็ดพริกไทยเด็ด
ครับมื้อนี้เมนู ผัดเผ็ดเนาะครับเนาะผัดเผ็ดหนูเนี่ยนะครับซับแล้วก็ผัดเผ็ดหนูมื้อนี้ เมนูผัดเผ็ดรอแป๊บหนึ่งนะครับเด้อ เติมพริกแกงนะครับเนาะเผ็ดเผ็ดเนาะพริกแกง ใบมะกรูดครับขาดบ่ได้เครื่องเทศหอมๆ ระวังล้อเด้อระวังล้อเด้อ อืมจัดจังหน่อย จ้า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 ทำงานตัวเป็นเกลียวเราต้องมา รีแลกซ์หน่อยมื้อนี้ขัวหนูผัดเผ็ดหนูเอ้ยมื้อนี้ผัดเผ็ดหนูเนาะพี่น้องเออ
อ่ะพวกหอมแป้งนอน
โอ้เนาะขัวเครื่องเนาะเนาะพี่น้องเนาะ
หอมพริกหอมยังหอมยัง
หอมพริก ขาดบ่ได้นะครับนี่ขาดบ่ได้ ตามไปด้วยเนาะหนูเนาะนี่สุดยอดมื้อนี้ คนโอ้โหย โอ้มื้อนี้คักเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ มื้อนี้เมนูที่อาทิตย์นี้เมนูผัดผัดเผ็ดพี่น้อง โดยพ่อครัว โดยเชฟกระทะเหล็กเนาะ เฮ้ เติมเข้าไปจักหน่อย เอาน้ำผึ้งพร้อมเด้อพี่น้องเด้อใส่จักหน่อยน้ำผึ้งอ่ะ อย่าใส่หลายมันหวานแต่มันกินหอม โอ้ยคักนี่ มาเบิ่งทางนี้ก็ใกล้ได้ที่แล้วเนอะนี่เนาะโอ้ เชฟกระทะเหล็กเนาะครับ ผัดเผ็ดหนู นี่ นี่เพาะกับ พริกไทยห้อยโอ้ ไฟนี่ทาแต่ย้ำถือถ้วยถือบ่วงเท่านั้นล่ะที่ถนัดที่สุดก็คนละถือถ้วยถือบ่วง โอ้หอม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  กะเพราบัดนี้ครับเนาะตามด้วยกะเพรา มื้อนี้เอาคักเลยเด้อมื้อนี้เด้อ เอาพี่น้องเตรียมถ้วยเตรียมบ่วงเตรียมข้าวฮ้อนๆไว้เลยเด้อผู้ใดเนาะมักกินข้าวก็มักเอาข้าวเตรียมข้าวเตรียมบ่วง เดี๋ยวเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟเด้อเด้อ โอ้ยนาลงไป โอ้ มื้อนี้เด้อเด็ดสุดแล้วเด้อมื้อนี้ ขัวนึกขัวหนูคือว่ามันเด็ดสุดแล้วมื้อนี้มาเจอผัดเผ็ดหนูนี่มันโอ้ยเนาะข้าวเอาตักข้าวเลยเด้อพี่น้องเด้อตักข้าวเลยเตรียมข้าวตักข้าวฮ้อนๆไว้เด้อ
ใส่น้อยแสบน้อย
แมนใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายแม่มขาวจากภาคมื้อนี้เด้อแซ่บคักมื้อนี้เด้อนี่แซ่บแซ่บแซ่บอื้อหือใส่ลงไปเอามันแซ่บๆไปโลดมื้อนี้อือคักอืม นี่แหละครับแนวผมถนัดอ่ะนี่เตรียมมาแล้วเด้อถ้วยซ้อนน่ะเด้อ นี่แหละแนวถนัด เอาหมอตรวจหมอตรวจว่างไหน ฟังเสียงหมอตรวจ
อืม
โอ้อือท่านว่าสุดยอดสุดยอดเอาเลยเด้อบัดนี้ปิดแก๊สเลยเด้อเฮา เอาถ้วยมาแล้วเด้อครับเอาข้าวฮ้อนๆเอาเตรียมมาลาดเด้อบัดนี้เด้อถ้วยไฟถ้วยมันเด้อ อืมถ้วยไฟถ้วยมัน เอาตักใส่ถ้วยนี่ละเวลาข่อยมัก โอ้ยเนาะ เวลาข่อยมักกันนี่แล้ว สุดยอดโอ
ผัด้เผ็ดหนูนา
ยผัดเผ็ดหนูนาครับผม มาแล้ว มาแล้วนี่ละเวลาข่อยมักเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมอติดตรวจเด้อบัดนี้บัดนี้นายแพทย์ไงติดตรวจเด้อบัดนี้ นายแพทย์ติดตรวจเด้อบัดนี้เด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเป่าจากบากเด้อมันฮ้อน
กินได้ทั้งกระดูก
นี่ครับพี่น้องพี่น้อง หมอติดตรวจแล้วเด้อบัดนี้ โอ้ อืมมักสิไหมหมอ มาพี่น้องบัดเนี่ยจัดแล้วเด้อบัดนี้เด้อ เขาฮ้อนมาจวดอย่างเดียวข่อย